สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เป็นครัวสัญจรค่ะ พาพ่อแม่พี่น้องมากินตำมะม่วงค่ะ โอ้ย ส้มปะ ส้มปะค่ะ มากินตำมะม่วงยามบ่ายนำกันค่ะ ตำมะม่วงเสิร์ฟปูดองค่ะ ปูแป้นดอง อันนี้พาดองเองค่ะ แซ่บหลายๆ ค่ะ ปูดองนี่ มื้อนี้เป็นครัวสัญจรค่ะ มาตำอยู่ระเบียง <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศ อันนี้เป็นมะขิดค่ะ มะขิดกระเทียม มะขิด อันนี้เป็นมะขิดแช่แข็งค่ะพ่อแม่พี่น้อง แช่แข็งอยู่ได้เป็นปีค่ะ ส่วนผสม มื้อนี้ตำมะม่วงค่ะ ตำมะม่วงเสิร์ฟปูดอง ปูแป้นดองค่ะ ปูแป้นดองงามค่ะ งามมันเยิ้มๆ เลยค่ะ ที่พาละเสิร์ฟก็มี อันนี้เป็นน้ำปูดองค่ะ น้ำปูดองค่ะ มีน้ำตาลพร้อม มันก็ละหวานนะคะ นี่เป็นผงชูรสค่ะ ปลาแดกปลาค้อค่ะ เป็นของเวียดนามค่ะ แซ่บแซ่บ อันนี้มีแต่เนื้อๆ เลยค่ะ มีแต่เนื้อๆ เลย อันมะม่วงน้ำดอกไม้บ้านเฮาก็ไม่ได้ อันนี้เป็นมะม่วงอัน สงสัยจักมาแต่ทางซี่เลยค่ะ นี่มันมะม่วงบ้านเฮาอันนี้ แต่ก็แก้ขัดไปก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำปลากับน้ำปลาแดกค่ะ มาค่ะ มากินนำพาค่ะ โอ้ย ส้มปะ ยังไม่ทันได้ตำทางนี้ส้มปะแล้วค่ะ ส้มปะแห้งค่ะ มะม่วงมันเหิมแล้วค่ะ มีคักอันนี้นะ พามักมะม่วงดิบค่ะ อันนี้มะม่วงเขาสำหรับกินสุกค่ะ แต่สำหรับพา พามักกินมะม่วงดิบค่ะ แต่ไปซื้อมะม่วงก็มิได้ค่ะ อยู่ร้านเวียดนามก็มิได้ ไปเบิ่งอยู่ร้านจีน ร้านจีนก็ปิดค่ะ พามักอันมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ ที่แบบส้มๆ นะคะ โอ้ย มักหลายๆ อันนี้เสิร์ฟ มันเยอะหวานค่ะ นี่มักอันนี้นะ แต่ก็ต้องกินค่ะ ดีกว่าไม่ได้กิน โอ้ย จริงๆ แล้วเวลาเอ็ดอาหารพาไม่ได้เสื้อถุงมือเลยค่ะ แต่นี่เอ็ดอ้อซื่อก็เลยเสื้อถุงมือแน่ โอ้ย รถหลายขนาดค่ะวันนี้ ตอนนี้รู้สึกว่าผู้คนเริ่มปกติหลายๆ ค่ะ เริ่มทำตัวปกติหลายๆ เฮามาอาทิตย์ที่ 3 นี้ เมื่อว่า เมื่อก่อนไปซื้อของมาก็ผู้คนก็หลายขนาดขนาอยู่ในหนทางหนทาง อากาศก็ดีหลายๆค่ะ มีแดดค่ะ คือเว้าเนาะค่ะเนาะ เสียงดังเลยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามาเฮ็ดครัวสัญจรมื้อนี้ เฮ็ดอยู่ระเบียงค่ะ ปกติอัน โอ้ย ทำอาหารก็ไม่ได้ใส่ถุงมือดอกค่ะ แต่นี่เอ็ดอ้อซื่อก็เลยใส่ถุงมือเนี่ย อากาศดีหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มาค่ะ มากินส้มยามบ่าย ที่แรกพาเว้าละตำสองหน่วยค่ะ พามากหลายๆ อันนี้นะ เสี่ยงตายไปก็ไปซื้อปูดองนี่แหละ ผัดมะม่วงน้ำดอกไม้ก็มีได้ค่ะ ร้านเวียดนามก็มีได้ ไปร้านจีนอีก ร้านจีน โอ้ย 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 ร้านจีนก็ปิดค่ะ ปกติร้านจีนนี่มีขาดเลยน้ำดอกไม้ค่ะ อันนี้มัน แต่ยังแข็งอยู่ค่ะ แต่มันเหลืองหมดละ ป้าก็เลย โอ้ย ตำหน่วยเดียวเลยจ้ะ มักกินส้มค่ะ อันนี้ก็ซ้ำแล้วค่ะนี่ ซ้ำค่ะ มาเด้อค่ะ เพื่อส้มปะมากินกับพาเด้อ เมนูประเภทนี้ก็ได้กินผู้เดียวนี่แหละค่ะ โอเคค่ะ มาตำกันเลยค่ะ เดี๋ยวพาเราตำมากินก่อน ฝรั่งคือละงงหลาย <laughs> เสียงเพิ่นเนาะ กรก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  <laughs> ตลกดีเนาะค่ะเนาะ โหไปมื้อๆ นี่แหละค่ะ <laughs> มีเยอะเห็นเนาะค่ะเนาะ อย่าดอก ป้าละใส่น้ำปูดองค่ะ น้ำปูดองก็มีน้ำตาลเสริมแล้วเรียบร้อยค่ะ ผงชูรสของเคิงสอนสาค่ะ เพื่อมีมักก็มีต้องเสิร์ฟค่ะ แต่ผ้าในขั้นกินพวกยำพวกอันนี้น่ะ มีเสิร์ฟผงชูรสไม่ได้เลยค่ะ ผ้ามักค่ะ น้ำปลาค่ะพ่อแม่พี่น้อง น้ำปลา ผ้าเราเป็นคนมีโต่งนะคะ คือเฮาเอ็ดจิ้นแล้วนะคะ เฮาเอ็ดจิ้นรสปะเฮาแล้วค่ะ เพื่อมักรสชาตินั่นเลยค่ะ เอ็ดโลดเด้อค่ะ เอ็ดไปโลด ผ้าละมีได้โต่งค่ะ มีได้โต่งหนึ่งโทษ หนึ่งโบ่ง สองโบ่ง เซ่อเซ่อ คือว่า เฮาเอ็ดจิ้นแล้วเฮาลงฮู้จัก เฮาเหลียวเบิ่งแล้วเฮาลงฮู้จักโลดค่ะ ว่าเฮาต้องเซ่อเท่าเลอเท่าเลอนะคะ เป็นแนวนี้ค่ะ โอ้ย น้ำปลาแดะ เปิดขวดใหม่ก็เย็นเหนียวเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปเอาโบ่งก่อน มาค่ะพ่อแม่พี่น้อง เสิร์ฟปลาแดะค่ะ โอ้ย แมงคนเริ่มมาแล้ว <laughs> อันนี้ขอแนะนำค่ะ อันนี้เป็นปลาแดะของเวียดนามค่ะ มีแต่เนื้อๆ ค่ะ แซ่บหลายๆ ค่ะ ผ้ามัก มักกินปลาแดะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปลาแดะสดค่ะ เป็นเนื้อปลาค้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บหลาย ก็ต้องฟ้าวตำแล้วค่ะ แมงคนเริ่มมาค่ะ เสื้อมะฮุ่ง มะม่วงค่ะพ่อแม่พี่น้อง สั่งแมงคนได้บ่เนี่ย เสียงดังเลยเด้อค่ะเด้อ เป็นบรรยากาศมาตำอยู่ระเบียงค่ะ สีสันนี่คักขนาดค่ะ มีให้เว้าเลย โอ้ย มันสั่นเนาะค่ะ เอ็นเลยเนาะ ตำให้มันแล้วโลดนะคะ ตำมะม่วงค่ะ ตำมะม่วงเสิร์ฟปูดองค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย <laughs> ปูดองก็เสิร์ฟหลายนี่ค่ะ เพราะว่ามักกินปูดองค่ะ เฮ็ดเองมีได้แพงค่ะ สมัยตะกี้ตำมาใหม่ๆพาซื้อเขา โลละ35ฟรังค่ะ ซื้อเธอหนึ่ง2-3 โล ซื้อมาตุนไว้ค่ะ เพื่อเพิ่นมาส่ง เป็นคนไทยเฮาเพิ่นเฮ็ดขาย แต่สมัยคุมื้อนี้ ผ้าเฮ็ดเองค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย คักหลายๆค่ะ ฝรั่งเห็นส่งแล้วมันจอบหัวขวัญผ้าอยู่บ่นะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอากันแล้วกันค่ะ น้ำลายแตะบ่ค่ะผ้านี่แตะแล้วค่ะ <laughs> คนตำนี่แตะแล้วค่ะ คนเบิ่งจักแตะซำเผอแต่ว่าคนตำนี่แตะแล้วค่ะ โอ้ยหอมก็มีเว้าค่ะพ่อแม่พี่น้องหอมตุ้งๆขนาด มาค่ะมาบัดนี้ มาตักใส่จานค่ะ มากินนำกันค่ะ อากาศดีดีพ่อแม่พี่น้องแดดดีหลายๆค่ะ ปุ๊บขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งค่ะขออนุญาตเก็บแป๊บนึงเดี๋ยว เรามากินแซ่บกินนัวนำกันค่ะ So มาค่ะ เสร็จแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้เฮ้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เผ็ดสะใจขนาดค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อค่ะเด้อมาแซ่บนำกันบัดนี้เดี๋ยวซิมแน่ซิมแน่ ไม่ได้ซิมเลย โอ้น้ำลายแตะขนาดค่ะ มาค่ะ ไม่ผิดหวังเลยพ่อแม่พี่น้อง แซ่บโน่เผ็ดสะใจขนาดค่ะ มาค่ะมา โอ้ <laughs> คักขนาดค่ะพ่อแม่พี่น้องคันคนมักส้มน่ะมาเด้อ มาค่ะ คักหลายๆค่ะ มาค่ะมา เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ โคตรคักเบิ่งนะ คักหลายๆค่ะแซ่บ สะใจคือเก่าค่ะ ถึงแม้แล้วมีแมนน้ำดอกไม้แต่ก็สะใจแซ่บคือเก่าค่ะ มาเยี่ยมมายามแล้วก็ กดไลค์ให้หน่อยเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาเยี่ยมมายาม ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอให้